ภาพนี้แหละที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ชื่นชอบมากที่สุดในวันแต่งงาน เข้าพิธีกันไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า สำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่างพระเอกหนุ่มซุปตาร์ เวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวคนสวยอย่างวิกกี้ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์นั้นได้โพสต์ภาพสุดประทับใจในวันแต่งงาน พร้อมทางระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ผมชอบช่วงเวลานี้ที่สุดเลย วิกกี้กับผมเราเต้นรำเพลงนี้ด้วยกันหลายครั้ง บนถนนสันกำแพงอ่างเก็บน้ำ บนถนนหญ้าโอบล้อมด้วยขุนเขา บนหาดทราย บนเรือ หรือแม้แต่ใต้น้ำ วันนี้เราได้ทำมันอีกครั้งในงานแต่งของเรา น้ำตาไหลเลยครับ รักคุณนะ หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยล่ะค่ะ อาทิ คนที่บอกเฮียนอกใจนี่คือเป็นคนแบบไหนอาจจะเลิกกันนานแล้วก็ได้แต่ปิดข่าว เพราะติดพรีเซนเตอร์ร่วมกัน เราเป็น เอฟ ซี ก็อยากจะเห็นเฮียมีความสุขกับคนที่พร้อมใช้ชีวิตคู่ด้วย ถ้าดูสัมภาษณ์บ่อยๆจะรู้ว่าเฮียอยากแต่งงานมีครอบครัว พร้อมก็แต่งเลย ไม่ว่ากับคนไหน เฮียอายุมากแล้ว บางคนบอกรักต้องรอ ต้องรออีกกี่ปีอะ พ่อแม่เฮียอายุเยอะแล้ว ถึงเจ้าสาวจะมีลูกก็คือเขาพร้อมทุกอย่าง มีทุนทรัพย์ในการเลี้ยงลูก ให้เป็นคนดีของสังคม สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ รักกันนานๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ